สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวศูนยพาหะมีทิศทางที่จะให้คุณด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากดังนั้นด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดปีนี้จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆอีกทั้งยังส่งผลดีให้ด้านการงานและด้านโชคลาภดีตามไปด้วย ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีเมษมีความสุขเบิกบานเป็นอย่างมากไปจนตลอดปี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีล้วนแต่มีทิศทางที่ดีที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษระยะตลอดปีนี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน ระยะนี้ด้านการเงินชะลอตัวลงแต่ก็ทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีด้านการหาเงินอาจจะต้องใช้ความพยายามและเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็พอที่จะมีผลดีสร้างรายได้ด้านการเงินอยู่อย่างต่อเนื่อง ช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการเงินจะดีขึ้นตามลำดับช่วงนี้จะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ทำมาหากินสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ ช่วงนี้เหมาะแก่การลงทุนด้านธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศครับ สรุปด้านการเงินช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวเสาร์ ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอริภพปัตตนิภพมรณะและภพสุภะ ระยะช่วงต้นเดือนกันยายน ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพอริอยู่เรื่อมเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนมรณะ ทำให้ภพอริไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้ด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะได้พบรักด้านความรักจะเป็นความรักที่สดชื่นและยั่งยืนโดยปราศจากอุปสรรคใดๆขัดขวางและจะเป็นคู่แท้คู่สร้างคู่สมแต่ปางก่อน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะรักกันอย่างดูดดื่มสดใสหวานชื่นมั่นคงซื่อสัตย์และปรองดองกันเป็นอย่างดี วันที่เก้าพฤศจิกายนถึงวันที่ห้าธันวาคม ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนโสดจะได้พบรักเป็นความรักที่ยั่งยืนและเทิดทูนไว้เหนือสิ่งใด ถึงแม้จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นปัญหาและอุปสรรคที่จะมาขัดขวางด้านความรัก คนที่ได้พบจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานกันแล้วจะอุดมด้วยโภคทรัพย์และเจริญรุ่งเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงาน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะดีอย่างมากๆและก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่จะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นขึ้นเป็นอย่างมาก สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหูช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้โชคลาภด้านการงานและโชคลาภด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศก็ยังส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดการลงทุนธุรกิจด้านต่างๆในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือการลงทุนในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภใหญ่ด้านการเงินมักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ช่วงนี้สภาวะด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือ ทิศประจำตัว ทิศตะวันออก ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งการงานคือทิศใต้ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ฝั่งอ่าวไทย สำหรับการหาทิศสิริมงคล ให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง และคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้ เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้าน ซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจการงาน เลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ของชาวลัคนาราศีเมษครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ เลขสามเลขประจำตัวตน เลขหกเลขแห่งการเงิน เลขเจ็ดเลขแห่งการงาน เลขแปดเลขแห่งโชคลาภ เลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้ เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาทำให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขเจ็ดเลขแห่งการงาน ปักธูปสิบดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลขหกเลขแห่งการเงิน ปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปดเลขแห่งโชคลาภ ปักธูปสิบสองดอก บูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขห้าเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง ปักธูปสิบเก้าดอก บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ